สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงาน มหัศจรรย์อาหารและพันธุ์พืชนะคะ ของมอราชมงคลนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นรอบเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะคะ คนเริ่มมาเดินกันแล้วนะคะทุกคนในวันนี้นะคะ ก็เป็น รอบที่สองที่แอดมินมานะคะ ของวันนี้นะคะ ก็มีผลไม้ เออ เดี๋ยวเรามาดูแก้วมังกรก่อน ดูเท่าไหร่คะเนี่ย เฮ้ย ลูกใหญ่โลละยี่สิบค่ะทุกคน แก้วแดงโลยี่ห้า โอ้โห อ๋อผลไม้ เดี๋ยวเราค่อยออกมานะคะ เอฟ ซี เราค่อยออกมาเพราะว่าถ้าถือไปก็คงจะหนักนะคะ เนี่ย โอ้โห ลูกใหญ่ๆเลย โลละยี่สิบบาทนะคะทุกคน นะคะ สั่งไว้เลยหรือเปล่า โอ้ แก้วมังกรมาถูกค่ะทุกคน มาถูกเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนไป โลเงาะสี่สิบบาทค่ะ แก้วมังกรห้าโลร้อยนะคะ แดงสี่โลร้อย หมอนแพ็คละเก้าสิบ โอเคนะ มะพร้าวน้ำหอมหกลูกหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน ก็สดถูกสุดๆเลยนะเนี่ย งานนะคะ งานก็จะมีพันไม้พันพืชขายนะคะ มากมาย มีรูปภาพด้วยนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน เฮ้ย ต้นอะไรคะเนี่ย ขายปี แผงนะคะ นี่ ต้นอะไรคะเนี่ย เออ ถามได้ค่ะ อืม เป็นสนหรือเปล่าคะเพื่อนๆเนาะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ มีไม้แปลกๆเลย มีชื่อไหมปะ ไม่เห็นชื่อเลยทุกคน อืม เออ สนอะไรเนี่ย ต้องเป็น ต้องเป็นพืชตระกูลสนแน่ๆนะคะ แต่ไม่รู้จักชื่อเขา โอเค โอ้คนเยอะค่ะวันนี้นะรอบเย็นเลยเนาะ เนี่ย สนแหละนะคะทุกคน โอ้สนวิลเลีย ชมพูเพพาสเทล โอ้สนวิเลียที่เราผ่านมานั่นแหละเป็นต้นเล็ก สนวิเลีย อ่ะ โอเค เดินเข้าในละ เนี่ย อันนี้ อ่ามีเชื้อเห็ดด้วยทุกคน เชื้อเห็ดฟาง
เห็ดฟางเห็ดปวกเห็ดละโงกครับ
เห็ดปวก เห็ดละโงกนะฮะ มาจากไหนคะนี่
จากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อืม ต่อไปเห็ดต้องปลูกกินแล้วทุกคน <laughs> ดอกไม้ค่ะ โรสแมรี่นี่ถ่ายไปแล้วนะทุกคนเนาะ คนเยอะค่ะคนเยอะ พันไม้ก็เยอะนะคะทุกคนพันไม้ก็เยอะ แล้วเราเดินเข้าไปข้างใน วันนี้เราจะไปถ่ายช้างด้วย พันไม้นะทุกคน ใครต้องการพันไม้นะคะ องุ่นเสียบยอดเนี่ย องุ่นเสียบยอดนะทุกคนสองปีให้ผลเลยค่ะบอกนะคะ ผลไม้นะคะ เนี่ย มะกอกผักติ้วมีหมดเลย นะคะทุกคนเนี่ยเราก็มาซื้อพันธุ์เกษตร ผัก พืชผลนะคะ คนเยอะค่ะทุกคนคนเยอะ โอ้มีรถด้วย รถยนต์ โชว์รูมอยู่รถยนต์ด้วยนะคะทุกคน เนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ดนะคะ
มาอีกแล้วจ้ะ
<laughs> มาอีกแล้วเห็ดปลวกเห็ดละโงกนะคะทุกคน
ไอ้ที่มีสามสี่ต้นให้ฉันเดินมันมี
เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ยาย
โอ้ยแต่เพื่อนก็สิมาถามผมที่เห็นทุกปีแต่ผมก็เห็นเจ้ามาบอกอยู่ทุกปี
เออเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์
มาเลย
เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัย
จ้ะบอกเขาด้วยเขามาซื้อ
แล้ววิธีวิธีปลูกปลูกเห็ดเขาขุดด้วยไหม
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เรา
เราขยันเราก็ขุดเราไม่ขยันเราก็กินเลย
มันต้องขุดแหละเนาะมันจะได้ฝังเชื้อนานๆใช่ไหม
จ้า เอาตามสบายจ้ะ
สมัยสมัยนี้ต้องปลูกกินแล้วทุกคน
จ้า
อืมค่ะ
บอกคนแน่
อันนี้เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์แม่บอก แม่มาทุกปีค่ะทุกคน หาทุกคนนี่คนเดินเต็มเลย พันไม้นะคะ อยากได้พันอะไร อยากกินอาหารอะไรมา ซื้อเสื้อผ้านะคะสี่ตัวร้อยชุดชั้นในนะคะ ผ้าไหมมาอยู่ตรงนี้นะ อืม ทุเรียนนะคะ โอ้เขามี หัวเชื้อด้วยนะทุกคนเนี่ย
ลงมาหน่อยนึง
เกษตรนะคะ อืม นะคะทุกคน นู่น ทุเรียน อืม ทีนี้เขาขนอะไรอะเนี่ย สะเดาเหรอ สะเดาทวายเหรอ อืม เนี่ยซื้อสะเดาไปปลูกซะแล้วนะคะทุกคน เนี่ย อ่ะ อันนี้เขาจองแล้ว สะเดาสะเดา อันนี้ขายไม้ป่าด้วยนี่ หมากเม่าก็มีค่ะทุกคน หมากเม่า ลำไยคิดตั้นโน่นนะคะ โอ้ เป็นไม้ป่า อันนี้สตอข้าว อืม นี่คือบรรยากาศงานนะคะทุกคน
ได้ของยัง
เนี่ย เราจะมาถ่ายช้างขายอาหารก่อนนะคะ ชมก่อน
ผมลดให้ โอเค
ช้างเดี๋ยวเรามานะทุกคน เดี๋ยวเรามาให้อาหารช้างกัน เนี่ยคนแน่นเลยค่ะ แน่นนะคะทุกคน
ได้
มหัศจรรย์อาหารและพืชพันธุ์ครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดถึงหก ยี่สิบเจ็ดมิถุนาถึงหกกรกฎาคมนะคะ โอเคนะคะ เราเดินไปข้างใน โหเต็มด้วยป่ะ ไปเลยค่ะทุกคน อันนี้เคสโทรศัพท์เหรอ อืม เดี๋ยวเราหาไปโทรศัพท์ เคสนะทุกคน ซัมซุง เอ ห้า พิเศษสองชิ้น เคสโทรศัพท์นะคะ เออ ฝั่งนี้เป็นอาหารค่ะทุกคน
Bluetooth has been disconnected.
เยอะค่ะ มาเดินงานนะคะ เอฟ ซี ซูชิ คนเยอะนะทุกคน คนเยอะมาก อืม อืม น้ำหอม หกขวดหนึ่งร้อยขวดละยี่สิบ ลำไย โอเคนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศในงานนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในฝั่งนี้นะคะแต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวร้านนี้นะ หมูกระทะย่างแน่นนะคะ เดี๋ยวเราเดินก่อนเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวร้านนี้นะคะ ฝั่งนี้แน่น นะคะโอ้คนเยอะนะ เดี๋ยวชมคนดีกว่าวันนี้ เนี่ยยำนะ ปูสอเอ้ย ยำทะเลดองนะ นี่ ยำทะเลหกสิบนะคะ ไม่รู้ลูกจะกินอะไร นะคะ โอ้คนเยอะมากค่ะทุกคน คอนเสิร์ตก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
เรื่องของเดียว
ยำ ยำน่ากินมากเลย โอ้ มุนพิรายำแหนม ยำแหนมสด ยำแหนมข้าวทอดห้าสิบ ยำแหนม ถั่วนะคะ โอ้ น่ากินมากค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะคะในงานนะคะ คนเริ่มแน่นเข้ามาแล้วนะทุกคนคนเริ่มแน่นเข้ามาแล้วโอ้น นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้นะ
เอาร้านนี้หน่อยนะ ร้านนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ ทุกคน
ที่เพลง
เนี่ยมีของนะคะชุดละร้อยอ่ะทุกคน หนึ่งร้อย ของเล่นเด็กๆหนึ่งร้อยเหรอคะ ร้อยเดียวนะ ชุดละร้อยอ่ะทุกคน
ของเล่นทีละร้อยเลยพี่ซื้อฝากที่ฝั่งเหลือกัน
หนึ่งร้อยบาทรถแมคโครคันใหญ่เลย
เล่นเดียว
เออน่าสนใจคันนี้
มาดูก่อนเลยนะพี่นะ
ต้องให้พ่อเขามาซื้อแล้ว <laughs> เออนะทุกคนนะ นี่นะ คือ นี่คือบรรยากาศในงานมหัศจรรย์พืชพันธุ์ อาหารและพืชพันธุ์นะคะ ครั้งที่หนึ่ง ของมอราชมงคลนะคะ มาได้นะทุกคนยัง วันนี้ก็สามสิบนะ เหลือถึงเหลือหกวันนะทุกคนเหลือหกวันนะคะก็อย่าอย่าพลาดชมเลยนะคะ มาเลือกซื้ออาหารทานกันได้เลยนะคะ เที่ยวกลางคืนมีมหรสพนะคะ ให้ชมกันนะคะ อาหารหลากหลายเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พามาเดินชมตลาดนะคะ งาน มหัศจรรย์อาหารและพืชพันธุ์ ของสุรินทร์นะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมกันในวันนี้ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเรานะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ